เป็นที่เก็บอุปกรณ์เนาะก็ตรงนี้ก็จะเปิดออกมาเก็บ อุปกรณ์ทุกอย่างจะอยู่ในนี้ที่เขาแถมให้มาใช้งานได้
อืม ค่ะ
ตัวนี้คือ เป็นที่กั้นด้ายนะคะ พอเราเอาหลอดด้ายใส่เราก็ตัวนี้ใช้กั้นด้ายไว้ แล้ว ขั้นตอนแรกก็คือพี่จะสอนกอด้ายก่อนเนาะเพราะเราต้องเอาเอาใส่ตรงนี้ ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เราอันดับแรกก็คือ ขั้นตอนที่หนึ่ง ตรงนี้ เสร็จแล้วหนู อ้อมอ้อมมามันจะมีลูกศรบอกนะคะเขาก็จะมีบอกตลอด ก็คืออ้อมมา อ้อมแบบนี้ก็ได้หรือจะอ้อมแบบนี้ก็ได้ อย่างเงี้ยถ้าเราลืมเราจะอ้อมไว้ยังไงก็ได้เพราะมันมีสปริงบังคับอยู่ละ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแต่ถ้าอย่างนี้มันจะแน่นกว่าก็คือเหมือนกับเราทำเป็นรูปตัว ยู ธรรมดาแล้วเราก็เอามาตรงนี้ คือตรงนี้เป็นหลักกอด้ายเป็นจุดกอด้ายเลย แล้วก็เราก็ถือเอาไปด้ายมา เข้าไปตรงนี้ค่ะ สอดไปอย่างนี้ สอดจากตรงกลางนะคะ เพราะว่ามันจะมีข้างบนข้างล่างเราสอดจากตรงกลางเข้าไปไม่ได้สอดจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะเสร็จแล้วก็มาใส่ แล้วก็ผลักเข้ามาเพราะเขามีลูกศรบอกเนาะผลักเข้ามาเสร็จเราก็ ตัวนี้เราจับไว้แบบให้เขานำนิดหน่อยถ้าเราไม่จับมันจะลื่นนะคะ อ่าพอละนำก่อนนิดนึง